สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TimeLine นะครับใน Coff Tv นะครับพบกับผมภูสิทธิ์ เพ็ญศิริเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่เรากำลังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธุรกิจนะครับนำมาเล่าสู่กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะครับหลายคนบอกว่าเมื่อประมาณสัก ห้า ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วเป็นธุรกิจที่จะตายแล้วครับ แล้วก็ยังยืนยันว่ามันตายจริงครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือการเมนต์แต่วันนี้มีนักธุรกิจสาวท่านหนึ่งนะครับที่เรากำลังจะนำท่านมาเนี่ยนะครับเล่าสู่กันฟังว่าธุรกิจเสื้อผ้าที่เคยตายในอดีตนั้นเนี่ยนะครับวันนี้มันฟื้นคืนชีพและกลับมามีชีวิตได้อย่างไร ด้วยวิธีใดด้วยเทคนิคใดนะครับแขกรับเชิญในรายการเรานะครับวันนี้จะเป็นคนที่มาเฉลยปัญหาข้อนี้ครับว่าเขาทำให้ธุรกิจเสื้อผ้าประสบความสำเร็จในวันนี้ได้อย่างไรครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่เราจะทอล์กนะครับแล้วก็พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่มันตายไปแล้วในอดีตนะครับและทุกคนมีความเชื่อว่ามันไม่น่าที่จะยืนหยัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นกลับมาทำกำไร แล้วก็สร้างรายได้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่เธอคนนี้ครับสามารถที่จะพลิกฟื้นธุรกิจเสื้อผ้า ซึ่งธุรกิจการเมนต์เนี่ยครับได้รับผลกระทบมาในระยะยาวแล้ว แต่วันนี้เธอก็ประสบความสำเร็จนะครับที่จะหยิบเอาธุรกิจที่ล้มแล้วกลับขึ้นมาได้อีกนะครับพบกับคุณน้ำตาลนะครับ เนื้อหาดีๆยังมีอีกเยอะนะฮะแล้วก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจอีกมากมายทีเดียวครับสวัสดีครับคุณน้ำตาลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเรียกชื่อเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรซ่อนในชื่อเล่นนั้นอีกเยอะแยะต้องถามนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าคุณน้ำตาลบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นเซลล์ทำงานประจำ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราเรียกกันง่ายๆมนุษย์เงินเดือน
ถูกต้องค่ะ
นะทำไมเงินเดือนไม่พอล่ะครับถึงมาเปิด
ไม่พอใช้ค่ะ
ไม่พอใช้นะ
<laughs> ตอนเป็นเซลล์คือต้องขอพ่อด้วยทำงานเองด้วยค่ะ
ตอนนั้นขายสินค้าอะไรครับ
อ่าเป็นถ้าถ้างานล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะออกมาทำเนี่ย ตอนเป็นเซลล์อยู่ที่ Impact Exhibition Management ของเมืองทองธานี
อ๋อพื้นที่ในการจัดนิทรรศการอีเวนต์ต่างๆใช่ไหมครับ
ขายพื้นที่จัดอีเวนต์ใช่ค่ะ อีเวนต์ Product Launching ประชุมปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยค่ะหมดเลย
อ๋อเวลาใครไปอาคาร
ใช่ค่ะ
Challenger อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนั่นแหละเธอขายมาแล้วพื้นที่เหล่านี้
ใช่ค่ะหมดเลย ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วคิดยังไงฮะธุรกิจมันมีเยอะในโลกออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นหน้าผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายรองเท้ากระเป๋าหรือเยอะแยะทำไมถึงเลือกเสื้อผ้า
ถูก ใช่ค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องเสื้อผ้ารองเท้า
ครับ
กระเป๋าอันนี้ค่ะ
อืม
ชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยุคเสื้อผ้าเนี่ยมันไปไม่รอดนะ
คือน้ำตาลอะตอนที่ตาลทำเนี่ยน้ำตาลไม่ได้มองว่าเสื้อผ้าไปรอดหรือไม่รอด แต่มองแค่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ อ๋อเน้นก่อน
ใช่ แล้วเหมือนคนรอบตัวเนี่ยค่ะ ผู้หญิงทุกคนยังไงก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกเดือน
ผ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามันล้มเหลวแล้วล่ะมันใกล้ตายแล้วล่ะเออทำไมคุณน้ำตาลถึงหยิบธุรกิจเสื้อผ้าทั้งทั้งที่สินค้าตัวอื่นมีเยอะแยะเลย
อืม น้ำตาลว่าจริงๆมันไม่ใช่ธุรกิจที่ตายหรอกค่ะ แต่เหมือนคนคนออกมาอย่างเงี้ย คนออกมาทำกันเยอะ
ครับ
ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า มันจนกลายเป็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะจำนวนมันจะน้อยนะคะ อ่าแต่ว่าที่น้ำตาลเริ่มทำตรงเนี้ยน้ำตาลน้ำตาลแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะขายออกหรือไม่ออกเพราะว่าเห็นคนทำแล้วก็แบบขายไม่ออกเยอะบางคนก็ขายดีบางคนก็ขายไม่ดี
ตอนที่คิดทำตอนนั้นเนี่ยระหว่างงานประจำมากับ
อืม ค่ะ
การมาค้าขายเสื้อผ้าทำควบคู่กันไหม
ทำคู่กันด้วยค่ะทำงานไปแล้วก็แอบขายในออฟฟิศไป
อ่านั่นแปลว่าอะไร อ๋อนี่คือเขาเรียกว่าวิธีป้องกันตัวเองถูกไหม
แต่เจ้านายสนับสนุนค่ะเพราะว่าเจ้านายก็บ้าเรื่องแต่งตัวเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ่าเจ้านายก็ซื้อเหมือนกันถูกไหม
<laughs> เจ้านายก็ซื้อ
<laughs> ตอนนี้เสื้อผ้าเนี่ยมันมีวิธีขายหลายแบบนะเช่นขายกันในออฟฟิศที่ทำงาน
ค่ะ ใช่
ซื้อเช่าร้านสักตู้เออเขาเรียกหนึ่งคูหาเออทำไมถึงมุ่งเข้าตลาดออนไลน์
อ่าค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยการลงทุนมันต่ำ
ต่ำนี่คือประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นจำได้ไหม
ต่ำคือเริ่มต้นเลยน้ำตาลไม่ลงทุนไม่ลงทุนสักบาทเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยน้ำตาลทำเป็นในลักษณะของการ pre order
อื ม
pre order คือการเอารูปมาลงแล้วลูกค้าสั่งรวมยอดทีหนึ่งสิบห้าวันส่งยอดที
ลูกค้าเชื่อถือเหรอ
อ่าเราเริ่มจากการ คุยคุยเยอะๆค่ะถ้าลูกค้ามาสอบถามแล้วคุยเยอะน้ำตาลจะบอกอ่าชื่อเบอร์โทรอะไรพวกนี้น้ำตาลจะบอกประวัติน้ำตาลหมดอย่างถ้าใน
อืม
Facebook น้ำตาลจะขึ้นไว้หมดว่าตาลเรียนจบที่ไหนเป็นใครแล้วก็ลงรูปตัวเอง
อ๋อ
ลงรูปตัวเองลงรูปบ้านตัวเองลงอะไรอย่างเงี้ยลงทุกอย่าง ซึ่งน้ำตาลว่านี่เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจว่าว่าคนนี้มันมีตัวตนจริงๆใช่ค่ะถูกต้อง
เพราะเขาต้องเขาต้องโอนเงินมาให้เราก่อนถูกไหมฮะก่อนที่จะสั่งตรงนั้นไม่งั้นเนี่ยถ้าโอนไปแล้วเนี่ย
โอนเงินมาเป็นเดือนเลย
เออแล้วถ้าสินค้ายังไม่ไปเนี่ยความเชื่อมั่นของคุณน้ำตาลมันต้องมีกับเขามากทีเดียว
ใช่ ถูกค่ะก็พยายามพยายาม
เออ
present ว่าเนี่ยเรามีตัวตนจริงนะมีชีวิตอยู่จริงไปไหนมาไหนพยายามแบบอัพรูปลงว่าเอ้ยเนี่ย วันนี้ฉันมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยฉันมีตัวตนอยู่ตรงนี้
นี่อัพอัพอัพรูปหรือหรืออัพความสวยตัวเองลง
อ่าต้องหามุมกล้องก่อนนะคะถ้าจะ
เพราะงั้นนี่คือเทคนิคเนาะแสดงตัวให้ชัดเจน
<laughs> แสดงตัวนิดนึงใช่ค่ะแสดงตัวใช่
นะครับแล้วก็สีหน้าแววตาต้องบ่งบอกถึงความจริงใจนะต้องหารูปแบบนี้อย่าหา
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าหารูปที่เหี้ยมโหดนะท่านผู้ชมถ้าเอารูปเหี้ยมโหดเข้าไปนะ
ถ้าทำหน้าเฉยๆจะไม่ได้ต้องยิ้มนะ
ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกไม่ไม่มั่นใจคราวนี้มันมาเดินถึงจุดไหนครับถึงหักเหชีวิตและตัดสินใจแล้วว่าเอาละงานประจำมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเลิก
ค่ะ
ออกมาทำอันนี้เต็มตัว
ออกเลยสามเดือนค่ะหลังจากทำ
อะไรเป็นแรงจูงใจและทำให้เกิดความเชื่อมั่นครับ
เงินเยอะกว่าเงินเดือนรายได้ที่ได้ต่อเดือนเยอะกว่าเงินเดือน
เยอะเยอะเยอะมากไหมมากไหมมากไหม
อ่าเงินเดือนตอนนั้นเนี่ยได้อยู่ประมาณเกือบสี่หมื่นต่อเดือน
ครับ
นะคะรายได้เยอะกว่าประมาณ ประมาณหลักพันหลายพัน
อ๋อหลายพันเราก็
หลายพัน
ออกแล้ว
ใช่แต่คือพอพอลงรายได้เยอะกว่าหลายพันมันก็จะกลายเป็นว่าเนี่ย
มากกว่าแน่นอน
ค่อนข้างเยอะแล้วแน่นอน
อ๋อความ
ก็ตั้งใจออกอยู่แล้วด้วยล่ะค่ะ
ความรู้สึกนะการออกมาประกอบกิจการของตัวเองมันต้องมีการตัดสินใจใช่ไหมกับเงินเดือนที่ได้รับอยู่ทุกเดือน
ใช่ ใช่ ใช่
อะไรมีความสุขมากกว่ากันหลังจากที่ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนั้นมา
ออกมามีความสุขกว่า
ใช่ไม่งั้นหน้าตาไม่เป็นแบบนี้นะฮะแล้วอะไร
<laughs> สมัยนั้นน่าซีดมาก
ใช่ไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่ได้มีคุณน้ำตาลมานะฮะมาพูดคุยกันในในแบบวันนี้นะครับนั่นแปลว่าเธอเลือกที่จะหาความสุขของชีวิตตัวเองนะครับจากเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่พันบาทแต่ผมเชื่อว่าความรู้สึกของความสุขมันปรากฏขึ้นในเงินเดือนไม่กี่พันบาทนั่นแหละ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ โอ้
นะฮะเพราะมันได้ทำในสิ่งที่เธอรักช่วงหน้าครับมาดูเทคนิคเธอแล้วดูกลยุทธ์การตลาดเธอว่าเธอทำอย่างไรครับนะธุรกิจตรงนี้ถึงร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ครับ
ยาก ค่ะ